สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบกันเลยค่ะส่งใจพากินพะเลาะ
เอาไปยังก็ เป็นส้มเอาเป็นส้ม
มาเบิ่งปลาค่ะพี่น้องพุ่นนะ ปลาขาวปลาอย่างก้อนเพิ่นเอิ้นนี่พี่น้อง
แก้วแก้ว
ปลาดอกแก้วเพิ่นว่าพี่น้องพุ่นนะเครื่องกระเป้พี่น้องเอ้ยแตกสุด
การ เดี๋ยว ไปก่อนแล้วก็เอาไปก่อนไปก่อน
เจ้าเว้าดังพุ่นเลย
ๆแตกสุดนี่คืองามแท้นี่พี่น้องพุ่นนะ
งามกับอะไรสิ
เอองามงาม
ว่าอยากอยากได้หลายที่ลง
พุ่นนะ มาเบิ่งนำกันนะจ้า
เออ
ได้บ่เบิด
ที่ลงเอออยากได้หลายที่ลงมาไหมก็ตั้งขึ้นใหม่เลย
สวดละแม่นี่
นี่เราคุณซ่อนไหม
โอ้ยโบยาเอาเงี้ยมา
เจ้าก็
สวดสวด
ทางนั้น
ฮุบใส่ได้แล้วอันนี้
แม่พุ่นนะ
มีมีเรื่อง
โอ้พุ่นนะพี่น้องเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง ได้หลาย
เทลงเลยจะถ่ายหลายๆฮะ นะเอา เออเทใส่แย่แล้วบอกโอ้ยหลายได้โว้ย
บ่เทลงพ่อเทลงซ่อนไหมเอา
เออ
สวดนำกันพี่น้อง
เทลงนองซักซักใหม่เออ
พุ่นนะ มาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง
เออเทคนปั่นลูกพกเงินไว้อ่ะ แต่ป้าข้าวแย่งกับพ่อแห้งแล้วเนาะ
ได้หลายๆพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
แล้วจังว่าสามสี่คนห้าคนมาเบิดเฮือน
พุ่นนะ ดอกแก้วพุ่นนะพุ่นเก็บนะพี่น้องมาเก็บใส่กันนะจ้า
มาหน่อยพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังให้เพื่อเป็นกำลังแรงใจ
มามีแต่พี่น้องนี่ เดี๋ยวพี่น้องคุยมาแล้วบัดนี้
พุ่นนะแม่ยังกระดกเรียแท้
พี่น้องคุยมาปุ๊บ
เบิด ตัวใหญ่ ตัวน้อย
ได้เครื่องกระเป้ค่ะพี่น้อง เครื่องกระเป้เครื่องกระเป้ อ่าดอกแก้วบาทเดียวค่ะพี่น้อง ซ่อนบาทเดียวเพิ่นเว้า ป้าแต่สะอดเนาะ
มันตัวน้อยเถอะเธอนี่
ผู้เทื่อมสิโตใหญ่แม่เนาะ
เออยามมื้อเช้ามันตัวใหญ่
แม่อันนี้เพิ่นว่ามาซ่อนยามมื้อเช้าโตใหญ่กว่านี้เพิ่นว่าพี่น้อง พอละ
ยามมื้อเช้าจะตัวใหญ่กว่านี้อันนี้ตัวเล็กแล้วลูกมันเข้ามาเล่นมันตัวแรก
อืม แต่สะอดเนาะ ขอบคุณด้วยค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังให้ คลิปนี้พอสำนี้ก็เนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสุดใจพากินพาเลาะหน่อยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ